สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงกระดูกที่แบบเจ๋งสุดๆ เร็วแบบสุดๆนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีปัญหาว่ากินแคลเซียมเท่าไหร่นะไปตรวจกระดูกก็มีปัญหาหรือว่าปวดกระดูกบ่อยๆ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากๆ กระดูกแข็งแรงมี 3 องค์ประกอบ 1. แคลเซียม 2. แสงแดดอย่างน้อยวันละ 15 นาทีนะครับก่อน 9 โมงเช้าแล้วก็หลัง 4 โมงเย็นนะครับข้อที่ 3 การออกกำลังกายที่ถูกต้องอันนี้สำคัญมากๆ ฟังไว้เลยนะครับการออกกำลังกายที่ถูกต้องถ้าทำผิดกระดูกไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรงเลยนะครับแม้จะออกนานเท่าไหร่ก็ตามนะครับมี 3 องค์ประกอบสำคัญ 1. ต้องมีแรงต้าน 2. ต้องมีหนักสลับเบา 3. ต้องมีการเปลี่ยนแปลงท่าทางที่รวดเร็วนะครับแบบนี้กระดูกจะดูดแคลเซียมที่เรากินเข้ามาได้ดียิ่งขึ้น แนะนำนะครับวิ่งเร็วสลับช้า เดินแบบชันๆนะครับเต้นแอโรบิกตีเทนนิสตีแบดนะครับหรือว่า body weight training ลองเอาไปใช้กันดูครับ